พอเข้ามาตรงเนี้ยผมงงมากเอ้ยคนนี้รู้จักหมดเลยเอ้ยคนนั้นก็รู้เอ้ยเพื่อนมาหมดเลยทุกคนนี่แล้วนักข่าวทำไมมา มามาถ่ายเราวะ เราก็งงเลยที่จริงวันนี้ผมงง ที่ผมพูดให้ฟังนะว่าวันนี้คือเซอร์ไพรส์ต้องขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลย ที่ร่วมมือกับแฟนผมเนี่ย โกหกผมได้สนิทมาก
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับผมอาเย็นดับบันดีครับผมแหมอาจารย์เชียนครับวันนี้เราแอบเปิดเขาเรียกว่าแอบเปิดซีนแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันในรถเลยนะเนี่ยอาจารย์นะ
ได้ครับ
วันนี้ทราบข่าวว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์ไป big surprise กับใครอะไรยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังดิครับ
คืออย่างนี้
เออฮะ
ตอนนี้ทุกคนเตรียมพร้อมกันจุดเป้าหมายหกโมงใช่ไหมเราก็ใกล้ถึงละ
อืม อืม ครับ
เมื่อเพราะว่าวันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
อืม อืมเป็น big surprise เลย
big surprise อาจารย์เสรีรุ่งสว่าง
ครับ โอ้ศิลปินเพลงลูกทุ่งเรียกว่าโอ้โห
คือ วันนี้จะมาเราจะรวมรวมกันเซอร์ไพรส์คือรวมญาติมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่ที่สนิทกับอาจารย์เสรี
อืม อืม เนื่องในงานอะไรอาจารย์
มา
เนื่องในงานอะไร
เนื่องในงาน อาจารย์เสรีท่านได้
อืม
รางวัลนักร้องชายยอดเยี่ยม
อืม อ๋อ
คมชัดลึกอวอร์ด
อ๋อที่เพิ่งผ่านไปนี่เอง
ในปี เพิ่งผ่านเมื่อพฤหัสนี้เองซึ่งวันนี้ยิ่งงานใหญ่เลย
อ๋อเออ โอ้
ศิลปินมากมายที่มาวันนี้นะก็คือโอ้โหมีเยอะที่รู้มีแซมยุรนันท์มีหนูมิเตอร์มีน้องเปาวลีมียุ้งยงยิ่งยงยอดบัวงามอะไรพวกเนี้ยนะไป้งาน
โอ้โห เว้ย เออ เออ โอ้โห ครับ โอ เยอะ
ไปงานนี้แต่เสรีไม่รู้
อือหือ โอ้อะ
ซึ่งเป็นการรวมตัวกันจัดจัดขึ้น
อาเสรีไม่รู้
เพื่อแสดงความยินดีให้กับอาเสรีอาจารย์เสรี
โอ้
วันนี้ก็
ผมผมอยากจะรู้จังหน้าอาจารย์เขาจะเขาจะแสดงเขาจะเขาจะแสดงความรู้สึกยังไงคือ
จะทำหน้ายังไง คือตอนนี้ตอนนี้คนเอาแกไปอยู่คอกวัว
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนว่าเลี้ยงวัวคือไม่ให้แกไปไหนอะหรือสักพักถึงเวลาปุ๊บจะพาแกไปในงานเนี้ยเกิดอะไร
ไม่รู้ เออ เออโห ผมว่าแกต้องตั้งจิตใจไม่ทำไมมันแปลกๆวันนี้
ครับ
<laughs> ไม่รู้ละตอนเนี้ย
แปลก อ่าโอเคเดี๋ยว
เออไม่มีใครบอกเออ
ไปดูกันครับว่า
ได้ใช่
ว่าไปถึงที่แล้วนี่ใกล้ถึงแล้วเนาะเออว่าจะเป็นยังไง
เออเออ ใช่ใช่แล้วแล้วไอ้ผลงานเพลงอะไรนะที่แกประกวดอ่ะเออเพลงอะไรฮะอาจารย์
อ๋อ เพลงเปลวเปลวไฟที่ปลายเทียน
โอ้โหเพลงนี้กำลังดังเลยเพราะมากดัง
เปลวไฟที่ปลายเทียนเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะเป็นเพลงดนตรีไทยที่หูซึ้งมากที่ซึ่งถือว่าเสียงแกแกแล้วคนร้องถึงมาก
อือหือ ครับครับดนตรีขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ใช่ใช่แต่คือ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครเล่นร้องเดียวกับแก
เพลงนี้กำลังดังเลยในยูทูบโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
อ่า ครับผม เพลงนี้ได้รางวัลครับผม
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันที่หน้างานครับอาจารย์เอ้า
ครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ครับแล้วแล้วคนข้างๆนั้นไม่มีพูดอะไรเหรอฮะอาจารย์
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เขียนบทให้พูด
อ๋ออ๋อต้องเขียนบทถึงจะพูดเหรอ
อ๋อต้องใช่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้เขียนบทให้พูด
อาจารย์ที่หลัง
พูดไม่ได้เออ
ที่หลังเขียนมาหน่อยนะให้เขาสักสักคำนึงอ่ะสักคำนึงได้ไหมสักคำนึง
เออเออชื่ออะไรครับ
อ่ะ
นกค่ะ
เออเอา
เออเป็นใครมาจากไหนครับเป็นเลขาใครครับ
อ่ะ
เลขาคุณวิเชียรส่วนตัว
เอาละครับพอแล้วเดี๋ยวเหนื่อยฮะเดี๋ยวเหนื่อยพอพอ
เดี๋ยวเขียนบทเขียนเขียนให้แค่นี้ โอเคครับ
ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกัน ครับพี่น้องครับตอนนี้อาจารย์มาถึงที่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห
แต่ว่า
เออ
เจ้าตัวยังไม่รู้ตัว
ยังไม่รู้ตัว
ตอนนี้เมื่อกี้คุยกับพี่นุชแฟนเขา
เออเออเออ
บอกว่าพี่นุชออกมาจากบ้านเนี่ย
เออ
ไปบอกบอกบอกตรงนี้ว่า
เออ
ไปซื้อไส้กรอกให้น้องแมทธิว อยู่
เนียน
แล้วแกก็เลยรออยู่ที่ระเบียงบ้านตอนนี้นะ
โอ้โห
แต่ว่าแกจะมาเมื่อไหร่จะเซอร์ไพรส์ยังไงอยากจะรู้เหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ยแกไม่รู้ตัวจริง
ฟังแล้วน่าสงสารมากเลยแกจะรู้สึกแกจะทำได้ยังไงวะเนี่ยคือเหมือนกับหลอกแก
แต่งานงานใหญ่มากดูฮะ
ดูนะดูบรรยากาศภาพ
งาน ดูดูบรรยากาศเวที
โอ้โห
เวทีสวยงามมากครับ
นี่จัดอะไรเรียกว่าอลังการงานสร้างที่ใหญ่มากเลยตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ทุ่มกว่า
ข่าวสื่อมันชวนมาแทบทุกสำนักเลยนะครับคือวันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุด
เออ
ดูว่าแกเป็นไง
ใช่แล้วเมื่อกี้อาจารย์วิเชียรก็ไปสัมภาษณ์ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกวันนี้ที่มาเซอร์ไพรส์ก็คุณอาเสรีรุ่งสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตอนนี้คือรอแกมาอย่างเดียว
รอรออย่างเดียว
รอว่าว่าแกจะทำหน้ายังไง แม้กระทั่งลูกๆก็ลุ้น
ครับ
โอ้โห
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
ๆอ่ะถามพี่นุชดีกว่าให้พี่นุชพูดก่อนคือพี่นุชตั้งใจยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ พี่ก็พูดไม่ได้นะ
เอาเหรอ
เอาร้องกันหมดเลย พี่นุชต้องเล่าแล้วพี่นุชเล่าก่อน
เลยเหรอ
จะจัดวันเดียวอ่ะพี่นุชเล่าไปเลย
จัดวันเดียว
ยี่สิบสี่ชั่วโมงจัดขึ้น
วันเดียวนะที่จัดเนี่ย
เออเดี๋ยวไปดูให้ก็ได้ค่ะ
คือไม่ใช่เราเราก็อยากให้เขาว่า มีความสุขนะถึงได้ตั้งชื่องานว่าด้วยรัก
อืม
และผูกพัน อะไรเงี้ยว่าอยากเซอร์ไพรส์เขาอะครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาจะน่าจะดีใจแต่ว่าปลื้มใจมากเลยนะพอเราจัดงานปุ๊บ เพื่อเรามาช่วยทุกคนดูดิวันเดียวใครทำได้เนี่ยแล้วไม่เสียเงินสักบาทเลยกระทั่งน้ำแข็งเด็กชงอะไรทุกอย่างไม่เสียเลย
อ๋ออ่ารู้สึกไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
มันไม่สวย รับหน้าตัวเองด้วย
คือ อันเนี้ยบอกบอกได้เลยว่า
ไปอยู่กับเขาอยู่
ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆไม่รู้เรื่องจริงคือวันนี้อยู่ที่ ตั้งแต่เช้าก็อยู่ที่ครอบครัวใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าได้รางวัลทุกทุกครั้งจะไม่มีจัดงานเลย ไม่มีจัดเซอร์ไพรส์แล้วแต่ว่าวันนี้ จัด จัดเซอร์ไพรส์ เพราะได้รางวัลอันนี้ นะครับผมจะลึกทุ่งอวอร์ดเพราะฉะนั้นผมต้อง
ขอบคุณครับ กด insert เลยค่ะ
มิ้นท์เนี่ยนะไม่รู้จะบอก
ครับครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ
ครับผม ดีใจมาก เพราะว่า
แหวน
นี่เซอร์ไพรส์ตั้งแต่วันงานแล้วผมรู้หมดแล้วคุณสดพี่รุธบอกแล้วว่ายังไงยังไง เออไปพี่เดินพรมแดงผมดูตลอดเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่
คือเราไม่ได้คือเราไม่ได้ค่อยได้ถามไงเราก็เลยไม่ไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้เซอร์ไพรส์มากยิ่งกว่าวันนั้นอีก
ยินดีด้วยพี่
ผมยังนั่งคุยกับอาจารย์เชียนในรถเมื่อกี้อาจารย์ถ้าอาอาจะทำทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนก็นั่งถามเขาในรถ ขอให้อา ขอแสดงความยินดีกับอาด้วยนะฮะแล้วก็ขอให้อาอยู่เป็นขวัญใจแฟนเพลงลูกทุ่งตลอดไปตามนั้นเท่านั้นนะครับ
ครับ
ว่างจากการวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา
เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่ม ชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป ตื่นเต้นค่ะเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยนะคะ
และอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งเพลงนี้เป็นเป็นเพลงผู้ชายด้วยไง
ใช่ค่ะแล้วก็คือบอกก่อนเลยว่าเปาฟังตั้งแต่เด็กๆเป็นเพลงโปรดของคุณพ่อด้วยนะคะแล้วก็ ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลย
เซอร์ไพรส์
ไม่ได้ซ้อมกันมาด้วย
ไม่ได้ซ้อมด้วย
ใช่ค่ะ เซอร์ไพรส์ของแท้นะคะก็คือดีใจที่อาต้อมโหยิ้มยิ้มไม่หุบเลย <laughs> ค่ะดีใจที่มามอบให้กับอาโดยเฉพาะค่ะ
สิบนิ้วพนม แล้วกลม ลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตรา เมตตามหา นิยม พี่ชายผมน่ารักนะครับพี่ต้อมกับผมนี่ก็หลายปีโอ้โหตอนนั้นก็นับเวลาได้ก็ยี่สิบกว่าปีเนาะพี่เนาะเราก็ทำงานด้วยกัน
ครับแต่เพลงเมื่อสักครู่นี้เสรีขอพรเนี่ยป๋าพยับคำพันธ์
คำพันธ์
นะครับเป็นผู้ประพันธ์
ป๋ามาไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยเราจะไม่บอกแก
โอเคโอเค
วันนี้วันนี้วันนี้อุบทุกอย่าง
พี่พี่เคนผมต้องบอกขออนุญาตป๋าเพราะว่าป๋าแกแต่งว่า เสรีไม่หล่อ
ครับ
หล่อจะตาย ผมเลยขออนุญาตป๋าเปลี่ยนเนื้อเป็นเสรีรูปหล่อไม่หล่อได้ยังไง นะ
ครับผม
เชิญเทวันชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคาใต้พระสุธาชลาลาย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญแม่ อุมาเสด็จลงมาเดินกา ก็ไม่เป็นไรครับเพราะเพลงนี้ไม่ใช่เพลงเรา เป็นเพลงพี่ชายเราก็ถือโอกาสสวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายนะครับ
ครับ
พี่ที่ผมศรัทธาและก็รัก ตั้งแต่ผมยังไม่เป็นนักร้อง
ครับ
ตั้งแต่อยู่วัดดอน นั่งอยู่ไอ้ ใต้ต้นมะขามร้องเพลงกับพวกพวกเพื่อนๆนะฮะเพลงสมัยก่อนที่จะมีเพลง
ครับ
จากถิ่นสุพรรณบ้านนอก
ครับ
เพี้ยนมันบอก เพลงพวกนี้นะฮะก็จะร้องอยู่เนี่ยกล่อมโลกเดียวได้ให้หายว่างเวง คือร้องจนแบบว่า เรารู้จักพี่ต้อมตั้งแต่เพลงชุดแรกไอ้หนุ่มรถซุง
โอ้ไอ้หนุ่มรถสูง
คนขับรถซุงคนขับรถซุงผมเผาดูยุงจริงหนอ แต่งตัวมอซอแต่งตัวคือเพลงเพลงพี่ต้อมอะ ร้องได้เกือบทุกเพลงอะ
พี่พี่ยงพูดแล้วดู
ยกเว้นเพลงเมื่อกี้
เหรอ
ก็อะไรที่ผิดพลาดน้องก็ขออภัยนะครับก็ขอให้แขกท่านเกียรติและมีทุกท่านมีความสุขสวัสดีพี่แซมด้วยนะครับพี่แซมพี่ชายที่น่ารักอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ครับ
ที่เคยห่วงใยผมมาก
ผมจะบอกให้ว่าเฉลยขอขออนุญาตเฉลยเลย
ครับผม
ว่าพี่แซมมาในวันนี้พี่แซมนำเพลงของพี่ต้อมขับร้องเนี่ยไปร้องใหม่
ครับ อืม
เพลงอะไรรู้ไหมพี่
เออ
เทพธิดาผ้าสิ้น
ใช่แล้วแบบ เพราะมากเพราะแบบที่ไม่ไม่ไม่ใช่แบบแบบลูกทุ่งอะครับ
อ่า แต่เราจะได้มีโอกาสได้ฟังไหมวันนี้
คือสไตล์พี่เขา
เราจะมีโอกาสได้
ครับ
ถ้าถ้าพูดถึงพี่แซมเนี่ยผมผมต้องผมต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่พี่แซมลงสส
ฟังไหมเพลง นะครับ
ครับ
พี่แซมให้เกียรติผมมาก
ครับ
ก็บอกยง ไปหาเสียงกับพี่หน่อยแถวแถวดินแดงเขาบอกคนอีสานคนเขมรเยอะ
อ่ะ
ผมใส่ผมพูดอยู่คนเดียวเลย ท่านโพกิลพลกุลบอกว่าคุณแซมใครอ่ะทำไมมันพูดเก่งจังเลย
โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอเฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ อย่าละเมอ ถึงเธอร่ำไป ตอนนั้นพี่แซมเขาเล่นละครแล้วครับ
อ๋อพี่แซม
เห็นพี่แซมตั้งแต่โฆษณา โฆษณาเขาเรียกน้ำยาล้างหน้า น้ำยาล้างหน้าพวกแบบสมัยนู้นนะแบบโอ้โหแล้วแบบ พี่ในในในโฆษณานะ เขาจะมีรูปพี่แซมใช่ไหมเป็นเป็นโมเดลฝ่ายชายใช่ไหมแล้วก็มีฝ่ายหญิงแต่มาเทียบกันนะครับปรากฏว่าผิวพี่แดพี่แซมเด้งกว่า
แต่แต่ว่ามองไปข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนไหนพี่แซมนะเพราะพี่พี่ยิ่งยงไปนั่ง
เออใช่ใช่
ไม่รู้คนไหนพี่แซมแยกไม่ออก แยกไม่ออก
ซึ่งสมัยนู้นเนี่ยมันไม่มีอะไรคลีนคลีนเลยคือของเขาเนี่ยมาแบบของแท้ๆพี่โอ้โห
เหมือนเหมือน before after ป่ะ
ฮะ
พอไปนั่งด้วยกัน before after
ใครเป็น before ล่ะ
พี่ต้นพี่ต้นไปนั่งหรือยังฮะพี่ต้นไปนั่งหรือยัง
ผมไม่กล้านั่งเทียบเลยพี่
ต้องขอบคุณวงยกซดนะครับ
ขอบคุณวงยกซดมากๆนะคะเป็นวงที่เราจะเอาสวัสดีค่ะอาจารย์
นี่พี่ชอยชื่อวงยกซดแต่กินแต่น้ำหวานนะไปนั่งกินแต่น้ำหวานน่ารักมาก
วันนี้วันนี้ดีใจมากๆเลยตื่นเต้นนะคะ
ให้พี่จอยให้พี่จอยพูดความรู้สึกกับของพี่ต้อมครับ
ครับผม
อาจารย์เนี่ยหนูชอบมากถ้ารุ่นเดียวกันนะหนูเนี่ย
จีบ
จะจีบอาจารย์เลย
งานนี้นักร้องจะทรมานมากจะถูกแอบอยู่หลังเวที
ใช่ใช่
ห้ามให้พี่ต้อมเห็น
หิวบางคนก็หิวนะแต่ว่ายัง
ขอเชิญท่านนายกทศพลหิมพานต์ด้วยนะครับเชิญครับเดี๋ยวนายกจะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองอีกเดี๋ยวมองอีกเจอใครมั่งวันนี้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติหลายๆโอ้มาจากพิจิตรก็มานะฮะ มาจากชะอำเพชรบุรีก็เยอะนะฮะชื่นใจชื่นใจ
ครับสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณที่จะลืมไม่ได้ก็ต้องของสถานที่ท่านนายกลำพองนะฮะแล้วก็ปลัด
ขอกระซิบนิดนึงฮะพี่ต้อมครับขออนุญาตขอกราบเรียนเชิญท่านนายกสมหมายจันฉายครับ
ครับ ท่านนายกสมหมายนะฮะแล้วก็ท่านนายกสมลำพองด้วยนะ นายกลำพองท่านอยู่ไหม
ท่านนายกเรียนเชิญ
ท่านนายกสุรศักดิ์ จาดบุญนาคครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำโพด้วยนะครับ
ครับท่านมาแล้วครับ
ครับเชิญบนเวทีนะครับ นะฮะ
ได้ได้ไหมครับได้นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะรวมกันทีเดียวเลย เพราะว่า เซอร์ไพรส์ไม่เคยบอก เพลงเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนเนี่ย คือ พี่ชัยคนข้างผมนี่ครับ เป็นคนทำผมมาตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองนะฮะ ผมเข้าวงการเพลงลูกทุ่งก็อยู่ด้วยกันเลย แล้วก็มาสรุปท้ายก็เปลวไฟที่ปลายเทียนก็มาเจอกันอีกนะครับเพราะว่า เขาเป็นมือโปรนะครับผมบอกให้ฟังว่าเนี่ยนักร้องที่เห็นอยู่นี่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมือพี่ชัยตอนนี้รวมตัวกันมา มาอยู่กับพี่ชัยเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าคุณเชิญคุณประเวศด้วยนะฮะประเวศอยู่ไหม
ประเวศเที่ยงอุทัยครับเชิญ
พี่ลิม เฮียลิมด้วยนะฮะ
ร้าน
แล้วเชียนเชียนเชียน เชียนด้วย ตามันลาย
จาก
เรียนเชิญข้างบนเลยนะครับ
เพชรบุรีครับเชิญครับ
จากเพชรบุรีมาไกลแล้วก็ครูดมนะฮะ ครูดมด้วย
ลุงดมครับมะพร้าวน้ำหอมรีสอร์ทครับเชิญครับ
จะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาถึงเปลวไฟที่ปลายเทียนวันนี้ ผมบอกได้เลยนะว่าเปลวไฟที่ปลายเทียนนี้ก็คือได้รับรางวัลเนี่ยก็คือเซอร์ไพรส์มากๆผมไปเป็นเพื่อนพี่ชัยเขาโทรมาหาผมบอกให้ไปเป็นเพื่อน ผมก็อึดอัดเอะอะก็คิดบอกว่าเอ้ยไม่ไปแล้วเนาะอะไร พี่ยับโทรมาบอกว่าเฮ้ยเสไปหน่อยนะ ผมเองก็ก็คือ ไม่รู้หรอกว่าไปงานอะไร เขาบอกว่า อาคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดผมก็เลยอ้าวเราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเราก็ควรจะไปก็เลยตัดสินใจไปกันนะฮะก็ไปถึงก็มีเอ๊ะทำไมกล้องมาจับตรงหน้าเราเอ๊ะเราจะพูดอะไรก็เอ๊ะต้องจะมาจับตรงหน้าเราเราก็แปลกใจชักเริ่มแปลกใจนะ อ่าสงสัยเพลงเราเข้าชิงมั้งอ้าวเพลงเข้าชิงพอดีวันนี้ผมเลี้ยงวัวอยู่ที่คอกวัวนะครับหลังเทศบาลพิมลราชนี่แหละครับ เลี้ยงวัวอยู่นะครับโกยขี้วัวตั้งแต่เช้า นะฮะ แล้วก็มีคนมาประกบผมนะฮะก็มีพี่ชอบกับชนะพันธ์ไปประกบไว้เอ๊ะทำไมปกติแล้วผมเนี่ยกางเกงบ็อกเซอร์ นะฮะแต่วันนี้ผมนุ่งเกงกีฬา ที่บ้านผมถามว่าแฟนภรรยาถามว่าจะไปไหน วันนี้ นายกลำพองท่านหาไว้ที่เทศบาล เราก็อ้าวแต่งตัวดีไม่ได้เลยเหรอ อ่าคิดว่าเราจะไปไหนบอกว่าอยู่คอกวัว ก็เอาสองคนมาประกบผมจนหกโมงเย็น ผมก็เลยมาอาบน้ำเขาบอกเร็วๆงานเขาเร่งเขาจะไวเขาจะเลิกอ่ะเราก็รีบอาบน้ำมาอ้าวพอเราอาบน้ำเสร็จมานั่งอยู่หน้าบ้าน เอ๊ะไปไหนกันหมดนะไอ้คนนั้นก็รถออกคนนี้ก็รถออกคนนั้นก็ไปโน่นทิ้งเราอยู่คนเดียวเราก็แปลกใจว่าเออเราก็ไม่คิดอะไรหรอกแสดงว่า อ่าเขาโทรมาบอกว่าท่านนายกลำพองยัง อ่ายังไม่ต้องมาเพราะคนยังไม่มาคนยังน้อยเราก็เออรอไปเรื่อยๆยุงก็กัดนั่งรอไป จน พอขับรถมาข้างหลังเนี่ยมาผ่านตรงนี้นะครับว่าเอ๊ะทำไม งานอะไรนะทำไมมีมีรูปเสรีรุ่งสว่างใจคิดอยู่นะฮะ มีรูปเสรีรุ่งสว่างเป็นที่หน้าจอด้วยเว้ยนึกอยู่ในใจนะฮะอ๋อแสดงว่างานนี้เขาโฆษณาเราเต็มที่นึกในใจ <laughs> เราเราคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะงานนี้สงสัยมีนักร้องเราคนเดียวมั้งเราโปรโมทเราเนี่ย เอาเรามาโชว์ใช่ไหมเราก็อืม ก็ยิ้มยิ้มย่องเอารถมาจอดตรงนั้น พอจอดตรงนั้นลงไปปุ๊บ อ่าลุงเขามาถามบอกเอ้ยมีงานแล้วไม่บอกผม อ๋อนึกว่าจะมางานด้วยกันก็บอกก็ทำไมแกไม่ไปที่บ้านล่ะจะได้มาด้วยกันพร้อมกันไงเราก็นึกว่ามาร้องเพลง งานท่านนายกลำพอง พอเข้ามาตรงนี้ผมงงมากเอ้ยคนนี้รู้จักหมดเลยเอ้ยคนนั้นก็รู้เอ้ยเพื่อนมาหมดเลยทุกคนนี่ แล้วนักข่าวทำไมมา มามาถ่ายเราวะ เราก็งงเลยที่จริงวันนี้ผมงง ที่ผมพูดให้ฟังนะว่าวันนี้คือเซอร์ไพรส์ต้องขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลย ที่ร่วมมือกับแฟนผมเนี่ย โกหกผมได้สนิทมาก
เซอร์ไพรส์ไม่ได้โกหก
โหสนิทเชื่อไหมผมมานี่ยังก็ยังก็ไก่ตาแตกเลยเชื่อป่าวผมให้ตายดับหน้าไฟเลยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารู้สักนิดเราก็จะไม่ไม่ตกใจอะไรนะเชื่อไหมผมตกใจแต่ผมเดินเออเอ้ย อะไร คือดีใจจนน้ำตาไหล แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับแค่นั้นยังไม่พอแล้วก็ศิลปินที่ผมไม่เคยคิดเลยไม่ว่าเปาวลีก็ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุชาติจวังกูลคุณแซมจ่อยนะฮะแล้วก็หนูมิเตอร์ยอนทศพลแล้วก็ ยิ่งยง
โอ้โหนี่จำชื่อน้องไม่ได้แล้ว กูยงนี่กูยงนู่นกงยูอยู่ที่เกาหลีนี่กูยง
มาจน แหมเคนบอกว่าให้ฟังเพลงเลยไม่ประกาศชื่อผมลุ้นตัวกงเลยนั่งจับตาดูว่าใครจะมาเซอร์ไพรส์ ผมก็คิดว่าเออเด็กๆร้องอะไรก็ร้องไปอะไรเงี้ยคือคิดว่าอย่างนั้นโอ้โหแต่ละคนครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้พูด สักนิดหนึ่งนะฮะ
สั้นครับก็แสดงความยินดีกับพี่ต้อมด้วยนะครับแล้วก็นั่งลุ้นอยู่ทางบ้านก็เห็นว่าพี่เซอร์ไพรส์จริงๆนั่นแหละนะครับก็ยินดีด้วยนะครับตำแหน่งนี้ก็เหมาะสมที่สุดแล้วแล้วก็ต้องขอบพระคุณที่ยกเพลงเด็ดของพี่มาให้ผมร้องผมเกรงมากผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงคือผมไม่ใช่สายลูกทุ่งนะครับแต่ว่าได้รับโจทย์เพลงนี้มาก็ขอบพระคุณที่พี่ไว้ใจผมก็จะทำทำเพลงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ พี่ต้อมครับตอนนี้ ลูกลูกสาวพี่ต้อมครับเขาเขาจะถ่ายช็อตแบบวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะคือเขาจะวิ่งผ่านใช่ไหมลูกแล้วเราก็เฮ้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าทำ wave ทำ wave นะฮะ
แบบเด็กเด็กเด็กวัยรุ่นนะเนาะต้องนับหนึ่งสองสามใช่ไหมคะ แล้วก็เฮ้อ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ได้ไหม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 
ได้ปะ
ได้ไหมลูก
ก็บอกว่าเล่นเวฟครับผ่านตรงไหนเขายกแขนขึ้น
ขออีกเทคนึงใช่ไหม เอาอีกเทคไหม
ผ่านตรงไหนเขายกแขนขึ้นเหมือนเล่นเวฟใช่ไหม
อีกเวฟหนึ่ง
เหมือนเล่นเวฟใช่ไหมลูก
หนึ่งสองสาม เฮ้
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง
เฮ้ย
พนาขอสั่งเอาวันละกะวันละแบดเอาวันละกะเลยหนาโสดอะไร
ให้มาเป็นตัวแทนพ่อหน่อยเอาเสมือนจ้ะ
วันนี้วันอะไร
วันอะไรอ่ะ
อ้าววันที่เราควรแสดงความดีใจให้กับเสรี
กับพวกเราชาวลูกทุ่งทุกคนด้วย
นั่นเลยเราก็ต้องดื่ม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 
รออย่างนี้
ยังไง
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาคขอสั่ง ก่อนบัวใจ